สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม แอดชัดกับทีมงานช่องทางความเชื่อหรือแนวทางในการส่องเลขเด็ดนะครับวันนี้ก็ผมมาอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับวันนี้ผมก็จะไปหาแม่นอมนะครับหาแม่นอมนะเพราะว่าแม่นอมก็จับปิงปองเมื่อกี้หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันหกเก้าสองหรือสองเดี๋ยววันนี้เราจะไปสอบถามกับแม่นอมกันนะครับที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับว่า จะเอาเลขเด็ดๆสองเลขเด็ดๆไปฝากกับท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่าน คนมักตัวเลขนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามครับแล้วท่านผู้ชมนี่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 
ฝากหน่อยนะจ๊ะ
ใครที่ขาดไม่ได้เลยนี่มาวันนี้เราก็มาอยู่ที่ ศาลแม่นี่ถึงแล้วแต่จะหาแม่นอมแม่นอมจะอยู่ฝั่งนี้
จ้าอยู่ฝั่ง
นี่แม่นอมจะอยู่ฝั่งนี้อันนี้อะไรครับแม่นอมอันนี้ทำอะไรครับนี่
ไอ้นี่เพิ่นเอาพระเสวดีมาให้วันจันทร์
อ๋อ
วันจันทร์เพิ่นจะมาจากสมุทรปราการนะ
เขาจะเอามาทออ่ามอบ
มาถวายมามอบ
มอบ เราจะทำพิธีขึ้นตอนวันจันทร์บอกคุณแม่ อืม บอก
จันทร์เพิ่นก็เลยให้ตั้งไงเพิ่นว่าโอ้สวยมากเลยเพิ่นว่า
อ่า
บุญที่มาได้มาทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญว่า
จันทร์ที่จะถึงนี้
จ้าจันทร์ที่จะถึงนี้เพิ่นกำลังบวงสรวงอยู่บ้าน
อ๋อเขามีท่านเขามีโชคเหรอครับคุณแม่นะ
เพิ่นเป็นคนที่แบบ ด้านนี้เพิ่นเชื่อเพิ่นว่าอยากเอามาให้ตรงนี้
อ่า เชื่อศรัทธาก็เลยทำฐานไว้รอ
อยากเอามาให้แม่นี่จ้ะ จ้ะทำฐานไว้รอ
นะครับ
เอาให้ดูนะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
บ้านเพื่อนนี่มีแต่มีพระเพื่อนเอาไปทุกที่ไง
อื
เพื่อนจะเป็นคนเอาไปทุกที่
ม เขาชอบถวายเนาะมอบมอบวันนี้ก็จะมอบให้ที่ณศาลแม่ฮันนี่
จ้ะชอบถวาย จ้ะ จ้ะหน้าศาลแม่ฮันนี่
เพื่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับได้ขอโชคขอลาภกันว่างานขอโชคขอตัวเลขกันเนาะ
จ้ะ จ้ะมาสักการะ ใช่ สง่ามาก
อ๋อใช่ครับในใจว่าปุ๊บสวยมากครับถ้าพี่ทำฐานไว้ตรงนี้
มอง สวยไหม ค่ะใช่
จะเอามามอบให้กับให้สักการะนะครับบูชากันนี่นี่นี่
จ้ะใช่ เห็นไหม
เอาโอเคโอ้คุณพี่ใจบุญเนาะนี่แกจะเอามาให้เป่ามอบให้
จ้ะ จ้ะมาจากสมุทรปราการใช่
มาตรงนี้อรุณการอ่ะแน่นอนแล้วสำหรับวันนี้นะครับวันนี้มาเร็วหน่อย
มาเร็วหน่อย
นะครับไม่เป็นไร นะครับเราก็จะให้แม่นอมจับให้สามตัวเหมือนเดิมงวดเมื่อกี้ผิดแค่หกกับเก้า
ค่ะ
นะครับที่ใครได้ตามคลิปแม่นอมก็จะเป็นเก้าเก้าสองหรือเปล่าเก้าสองเก้าหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้จะให้แม่นอมล้วงไห นะครับล้วงไห นะครับให้นะครับว่าจะได้อะไรครับ
งวดเมื่อกี้นี่ก็ได้อยู่จ้ะนี่ไง
แม่นอมโชคดีเท่าไหร่
ได้อยู่จ้ะเลขชุดเลขชุดยังไงคะ
อื
ไม่ไม่ไม่โอ้เดี๋ยวถ่ายมันไม่ใช่ตัวนี้เอาเลขมาจะถ่ายไปอยู่เหมือนกับตัวนี้
ม ได้กี่ใบ
ได้ เลขฝเลขล่างสองตัวน่ะได้หกใบ เลขหน้าได้สาม
หกใบ หกสอง
จ้ะหก
อืมกับเลขหน้าก็ได้กับแม่นี่ไปวันนี้เรา
จ้ะใช่ใช่
ท่านผู้ชมครับนี่เหมือนเดิมนะเราต้องมาส่องตัวเลขมาแล้วเราต้องได้ตัวเลขจากศาลแม่นี่แต่ถ้าท่านใดสะดวกมาก็มาหาแม่ก็ได้นะ
มาได้นะคะมา
แม่ก็จะแนะนำให้นะครับในส่วนของตัวเลข
ค่ะสาธุสาธุเจ้าแม่ แม่ฮันนี่สีสารและก็ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่สีสารเอ้ยเมื่อนี้เพื่อนมาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ลูกปิงปองตรงนี้นะแม่นะให้สามตัวตรงๆนะแม่เด้อแม่เอ้ยแม่หูทิพย์ตาทิพย์คนมองไม่เห็นขอได้แต่สิ่งดีๆบุญญาบารมีแม่ฮันนี่สีสารขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆนะแม่เด้อขอ
อ่าจุ ฝากเอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ชมคลิปนี้ นะครับเฮงเฮงปังๆเนาะ
อ่าอ่าให้ให้หลานให้เด็กดีเนาะ
นี่อยู่ดีโอเค
เมื่อกี้อ่าอ่าหยิบหยิบหยิบอ่าหันมาหันมา
เยี่ยมเยี่ยมอ้าวอ้าวล้วงเลยลูก เยี่ยมเลยหันมา
อ่าหยิบหยิบหยิบอ่าหยิบอ่าหยิบเออ
เป็นไง อันนี้อุ๋งอิงน้อยแล้วเปล่า
<laughs>
มาดูให้ให้ดูหน่อยเอาหยิบมาทางนี้
อ่า อ่าหยิบหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
หยิบแล้วยกมาทางนี้เลย
หยิบมายกมายกมายกมา
น้องอะไรคะน้องอะไร
อ่ะหยิบหยิบดีๆหยิบดีๆหันมา
หยิบมาหามาทางนี้เย่ไม่หนูหนูหนูยื่นมาทางนี้เลยอ่าอ่าหนูหันหน้าไปทางนี้จ้า
หนูหันหน้ามา อ่าหยิบหยิบลูกเรายื่นขึ้นลูกอ่ะ
ชื่ออะไรจ้าน้องอะไรจ้า
ชื่อน้องอะไรคะ
ยิ้มน่ารักเนี่ยเดี๋ยว วี เอฟ ซี นะครับฝากชื่อน้องอะไร
น้องน้องอะไรคะน้องจีน่าใครชื่อน้องจีน่ายกมือขึ้นอ่ะยกมือขึ้น
อ่ะ วันนี้เรามาขอโชคกับน้องจีน่าแล้วกันนะครับ
อ่ะ
อ่ะสามสองหนึ่ง
อ่ะหยิบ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  อ่ะหยิบ
น้องจีน่าคนสวยจะให้เลขอะไรสามตัวมาให้
อ่ะอ่ะหยิบมาหยิบมาหยิบมา
มา มาดูน้องจีน่าครับอยู่ดีๆก็พอแม่นอมขอโชคขอลาภแล้วก็เดี๋ยว
อ่ะหยิบขึ้นมาลูก
ก็มาแล้วนะครับ
อ่ะหยิบหยิบลูกปิงปองหยิบใหม่หยิบใหม่อ่ะหยิบหยิบหยิบ
นะ หยิบมาให้สามลูก
กำขึ้นมาเลย
น้องจีน่าครับอยู่ดีๆน้องอยากจับให้เลย
น้องจีน่า อ่ะหยิบขึ้นมาค่ะ
ลูกที่หนึ่งเลขที่ออก
อ่ะหยิบดีๆหยิบลูกปิงปองนะคะ
ต้องทนใจรอนะครับ
อ่ะหยิบมาทนใจรอนะคะ
นี่บริสุทธิ์นะครับปกติจะไม่หยิบให้ใครนะงวดนี้ต้องจัดหนักครับ
อ่ะหยิบ ลูกที่หนึ่งอ่ะหยิบมาค่ะ
น้องจีน่ามาแล้ว
อ่ะหยิบดีๆหยิบดีๆหยิบดีๆอ่ะกำขึ้นมา
อ้าวหนึ่งอ่าเอามาให้อ่ามา
อ่ะหยิบขึ้นมาให้ยาย
ลูกที่หนึ่งเลขที่ออกอ่าเก็บไว้ก่อน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก หยิบไว้ก่อนอ่ะหยิบเอาอีก
หนึ่งลูก อ่ะลูกที่สองเก็บไว้ก่อน
เจ็ด อ่ะหยิบอีกหยิบอีก
หยิบอีก
อ่า
เอาเอาเอาสามลูกพอลูกเอาสามลูกพอ
สามลูกสามลูก
เอาอีกเอามาสี่ลูกเอาสี่ก็สี่เอามาเรียงกันดู
อ่าลงมาลง
อ่ะ ลงมาครับอ่ะวันนี้น้องจีน่านะครับน่ารักกับหลานหลานแม่นอมเนาะนี่นี่นี่
จ้าใช่ค่ะหลานสาวจ้า สาวนะ
เดี๋ยวลองไปสลับดูครับรู้สึกว่านี่ลูกสุดท้ายสาธุ
อ่าสาธุ สาธุ
ถ้าถูกสามตัวนี้หนูอยากได้อะไรคะ
หนูอยากได้อะไรคะ
อยากได้อะไรเอ่ย
บอกคุณลุงที่อยากได้อะไรคะ
น้องจีน่าจะดังแน่เลย <laughs> เอา อ่าเนาะเป็นอย่างบุญเนาะแม่เนาะ
ขอบคุณทุกคนนะคะศาลแม่นี้ศาลยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอให้ปังปังเฮงรวยด้วยจ้ะเด้อ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
ฝากติดตามแม่นอมด้วยนะครับหรือว่าจานี้ด้วยกับน้องจีน่านะ
จ้า จ้าน้องจีน่าทุจ้าก่อนทุจ้า
เป็น หวยออกอะไรลูก
หวยออกอะไร
หวยออกอะไร
ออกอะไรพูดดิ
ส่งท้ายเอฟซี หน่อยถูกไหมนนเมื่อกี้จับให้ไหมถูก โอ้
<laughs>
อ้าวไม่แน่นะครับ เอฟ ซี เด็กเด็กไม่ได้แกล้งจับนะจับอะไรเขาก็ไม่รู้นะเด็กกี่ขวบครับ
จีน่ากี่ขวบ สามขวบ
สามขวบเองนู่นเห็นไหม
อันนี้ก็เลขกรอบรูปแม่ฮันนี่นะเจ็ดศูนย์
อ๋อ
ยังไงรูปแม่นี่ไปถ่ายได้ตรงนั้น
สองศูนย์เจ็ดศูนย์
ใช่นี่ไง
ครับ
นี่ไงจริงๆนั่นเห็นไหม
อ๋อบางคนไม่ค่อยไม่ไม่รู้นี่นี่นี่
ออกบ่อยนะ จ้านี่ไง ออกบ่อยนะคะ
เลขกรอบแม่ฮันนี่
จ้าสองนี่ก็สองก็มี เห็นไหมใช่นะน้องคนจับให้เนาะ
ใช่ครับสาธุ
ใช่นี่ไง ออกบ่อยอยู่นะ
สอง
จ้าใช่แม่ เจ็ดศูนย์นี่ถือว่าเข้าบ่อยอยู่นะ
ปังปังปังโอเคครับก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับวันนี้ นะครับก็ขอรับราท่านผู้ชมก่อนอ่ะดูไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าชอบ ก็ ลองเสี่ยงดูกับน้องจีน่ากับแม่นอมนะงวดนี้ตรงๆนะแล้วงวดหน้าเดี๋ยวก็เราก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กรอบรูปแม่ยังไง เมื่อกี้เด็กก็ให้โชคนะน้องก็ถูกสองตัวเลยหกสามหกสอง
ได้ครับ ใช่เออ
เนาะ
เอาคิดพิจารณาดูท่านผู้ชม ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี เด็กเด็กไม่ได้แกล้งจับนะจับอะไรเขาก็ไม่รู้นะเด็กกี่ขวบครับ
จีน่ากี่ขวบ สามขวบ
สามขวบเองนู่นเห็นไหม
อันนี้ก็เลขกรอบรูปแม่ฮันนี่นะเจ็ดศูนย์
อ๋อ
ยังไงรูปแม่นี่ไปถ่ายได้ตรงนั้น
สองศูนย์เจ็ดศูนย์
ใช่นี่ไง
ครับ
กรอบรูปแม่ยังไง เมื่อกี้เด็กก็ให้โชคนะน้องก็ถูกสองตัวเลยหกสามหกสอง
ได้ครับ ใช่เออ
เนาะ
เอาคิดพิจารณาดูท่านผู้ชม